แล้วก็สมาธิมีแต้มสูงสุด ถ้าเปรียบคะแนนนะ ให้ทานเนี่ย เท่ากับ100คะแนน รักษาศีลเท่ากับ1ล้านคะแนนทำสมาธิเท่ากับ100ล้านคะแนน baansuanpyramid เนี่ย ขาดแคลนโต๊ะทานอาหาร ที่ในโรงทานน่ะเดิมทีเดียวไม่มีโต๊ะกลมๆนะคะ อาจารย์ก็ให้คุณมาร์กเนี่ยประกาศลงไปในเว็บไซต์ว่าต้องการโต๊ะเพราะว่าไม่มีนะคะ ปรากฏว่าอาจารย์สมยศขนใส่รถกระบะมาเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะมาคอยสังเกตว่าที่บ้านสวนเนี่ยไม่มีอะไรขาดอะไรบ้างอาจารย์สมยศหามาหมดเลยค่ะ จนจำไม่ได้แล้วว่าอะไรบ้าง แต่ล่าสุดอ่ะเอาถังใหญ่ๆถังแช่มานะคะคุณนวลจันทร์ก็เอาถังแช่มาให้นะคะ คือเราก็ใช้ต่างเวลากัน
ได้ดูได้ฟังหลักธรรม ของอาจารย์อุบลที่ได้พูดในทีวีนะ ก็มันรู้สึกว่า มันใช่เลยอ่ะมันใช่มันเป็นหลักความจริงของชีวิต นะ คือตาเริ่มสว่างขึ้นมา เสร็จแล้วก็ไปซื้อ เช่าซีดีของหลวงพ่อมาบ้างอะไรเงี้ยซื้อหนังสือธรรมะของหลวงพ่อฤาษีมาอ่านมาฟังก็โอ้โห มันตรงกับที่อาจารย์บนพูดทั้งหมดเลย นะเสร็จแล้วก็อาจารย์ธนรัตน์ก็ชวนกันมาว่ามาบ้านสวนพีระมิดนะครับเนื่องจากว่าก็มี เจ็บป่วยบ้าง อย่างผมก็ปวดหลัง นะครับ อาจารย์ชนารัตน์ก็เป็น กรดไหลย้อน นะคือเวลานอนเนี่ยมันจะขึ้นมากัด ที่หลอดอาหาร ที่คอเนี่ย
อืม อืม
จะแสบตลอด นะ
อืม
ครับ แล้วก็มาที่บ้านสวนก็ตั้งใจมาเต็มร้อยเลยเพราะว่า ศรัทธาแรงสูงวันนั้นรู้สึกจะเป็นวันที่8 พฤษภาคมจำได้นะครับวันเสาร์ ก็มาถึงก็มา คือ ดูทีวีมาแล้วนะครับรู้แล้วว่าคนที่มาต้องทำอะไรบ้าง
อืม
นะก็ผมก็มาทำเลยล่ะทำบุญด้วยแรงกายก่อน นะมาช่วยเขาขนดินขนใบไม้ขนอะไรอ่ะเพราะว่าผมมาถึงก็คนที่นี่ก็มากันหลายคนแล้วล่ะ รวมๆเป็น10แหละ
ค่ะ
พอผมมาถึงปุ๊บก็คนก็ตามมาหลังอีกเยอะเลยรวมวันนั้นเป็นร้อยๆนะ วันที่ผมมานะครับก็มาช่วยทำงานไป คือให้ ไม่เหนื่อยเลยอ่ะถึงแม้เหงื่อจะออกแล้วมันเย็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
อืม
และกำลังก็ไม่หมดละ นะมันเหมือนจะมีแรงขึ้นอีกเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆกันจนกระทั่งอาจารย์ก็เรียกชื่อมาเข้ามาที่เนี่ยมาบำบัด นะแล้วก็ได้ อาจารย์ก็ได้ ให้บอกนะว่าไปทำอะไรมาครับเสร็จแล้วก็อุทิศ บุญ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
นี่แหละอีตรงไปทำอะไรมานี่แหละ ใช่ไหม
ครับ
สำคัญอยากรู้ไหม คนที่ปวดหลังไปทำอะไรมา อาจารย์ไปทำอะไรมาแต่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะแต่เป็นแนวทาง
ครับก็มี
อาจารย์สมยศจำได้ไหมคะว่าอาจารย์อุบลบอกว่าอาจารย์ไปทำอะไรมา
ได้ก็มีตีเด็กนะ
คุณคร
ครับตีเด็ก
ู ตีลูก
ครับครับ
ตีเด็ก
ตีเด็กในประจำเลยแต่ก่อนนะเพราะว่าเราตั้งใจที่จะ
แต่นี่ไม่มีลูก ตีเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ
ตีเด็กครับตีเด็ก เสร็จแล้วก็มีเรื่องตีงู งูนี่ก็เจอไม่ได้เลย ต้องทุบตีซะเด็ด <laughs> งูนี่ ครับ ก็อุทิศส่วนกุศลเสร็จแล้วเนี่ย ก็อาจารย์ก็ให้ไป ทำบุญด้วยแรงกายไปขุดต่อ นะครับไปขุดต่อกันเยอะกันเป็นสิบสิบคน ขุดกันโอ้ต่อใหญ่นะ ขุดกัน2-3 ชั่วโมงนะครับ พอตกเย็นๆ ก็เรียบร้อยเสร็จขุดขึ้นหมดเลย เนี่ยเสร็จแล้วก็เกลี่ยดินเกลี่ยไปผมก็ เดินหมุนไปหมุนมามันก็หายเลยนะปวดหลังอ่ะ ผมก็หมุนไปพลิกไปพลิกมามันหลังมันก็ไม่ปวดเลย
นี่เล่าอย่างเงี้ยคุณยายขำนะเนี่ย
หายเลยครับ แต่ผมว่านึกถึงบารมีของพระองค์ เวลาเราทำบุญ
อาจารย์ปวดหลังทำไมอาจารย์ไม่ไปหาหมอกินยาจ๊ะ
ด้วยแรงกายแล้วนึกถึงแรงใจ <laughs> ก็ไปนะไปแต่มันไม่หายขาดหรอก มันกินตอนยามีนะหายนะ
ยานั่นนะโหเนี่ยยา
พอเราหมดฤทธิ์ยาปุ๊บมันก็ปวดเหมือนเดิม
คุณยายบอกเนี่ยยาทั้งนั้นเลย
ยาทั้งนั้น
ไหนขอดูถุงยาคุณยายหน่อยดิ
ครับ คือตอนเรากินยายาออกฤทธิ์มันหาย
โอ้
ยก
มันไม่ได้หายขาด
ถุงมาเลยยกถุงไม่ต้องเปิด
พอยาแล้วหมดมันก็ปวดอีก
เนี่ยไม่เอามาก็กลัวจะหมดไม่ดี
ปวดครับ
อ๋อคุณยายเอายามาแค่นี้พอไหมอาจารย์สมยศ เชื่อเขาไหมเนี่ย
กินข้างนอกกินข้างใน
คุณยายเชื่อเขาไหมเขาขุดตอแล้วหายเนี่ย เชื่อไหม
ขุดก็ได้บ้านทางหญ้าทุกวัน
แล้วคุณยายเชื่อเขาไหมเนี่ยถามก่อน
ก็ถึงได้ยังไงก็มันก็น่า
ก็ที่หายเพราะว่าบารมีของ
ที่ไม้ก็ตากทุกวัน
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
อนุโมทนาที่หายก่อนนะคะ ตกลงว่าหลังอาจารย์เนี่ยหายแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นมา20 ปีไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวด ครับ ครับ
หายตั้งแต่วันแรกหรือว่า
ตั้งแต่วันแรกที่มาเลยวันที่8 พฤษภา
ขุดตอเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
ขุดตอเสร็จก็หายเลยหลังจากนั้นอาจารย์ก็มาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
จนกระทั่งเข้าค่ายครั้งหลังสุดก่อนครั้งนี้ครั้งสองอะนะคะหนีความจนซึ่งจริงอาจารย์เนี่ยไม่หน้าตาแล้วก็น่าจะรวยเนาะ
พอมีพอกิน
เพราะว่าลูกก็ไม่มีนะ2 คนเนี่ยเงินเดือนก็เยอะ2 คนก็เกือบแสนนะคะอาจารย์คะก่อนหน้านี้อาจารย์เอาเงิน เยอะๆเนี่ยไปทำอะไรบ้างอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่ก็ทำบุญไม่มากนะ
ค่ะ
จะเที่ยวจะอะไรไปมากกว่า ไปกินอาหารไปเที่ยวไปอะไรสนุกสนานไป
ค่ะ
เพื่อคล้ายๆว่า บำรุงร่างกายเรา
อืม
เพลิดเพลินไปอย่างนั้นมากกว่า
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเพื่อนชวน
เน่าเปื่อย
นั่งวงอีกแล้ว
ไม่ได้
นั่งวงทีก็หมดเป็นพันๆเราหมดกลมสองกลมบางทีเช้ายังไม่เลิกก็มี
ค่ะ
นั่งกัน
เก่งเก่ง
ครับ คือเรามันนึกถึงว่าโอ้โหที่ผ่านมานี่มันเราทำ คิดคือ มันนึกถึงคำสอนของพุทธองค์ของหลวงพ่อก็ดีแบบ คือประมาทนะครับประมาทไม่ได้คิดถึงอะไรเลย เอาแต่ความสนุกสนานไม่ได้นึกถึงชีวิตข้างหน้านี่จะเป็นยังไง คือประมาทมากเลยนะใช้ชีวิตที่ผ่านมา
แล้วอาจารย์มาเปลี่ยนความคิดว่า จะ เลิกทำแบบนั้นเนี่ยเมื่อไหร่คะอาจารย์คะ
ก็ มาที่บ้านสวนนะครับที่เมื่อครั้งแรกที่มาแล้วก็
มีแรงบันดาลใจอะไรตรงไหนที่ทำให้อาจารย์รู้สึกขึ้นมา
มันเหมือนจิตมันคิดมันบอกไปว่าโอ้ต่อไปนี้เรา ไม่เอาแล้วนะความชั่ว เราจะใฝ่ ทำแต่ความดี นะแล้วก็ยึดถือคำสอนของหลวงพ่อ นะครับ
อืม
ก็เลยจะต้องรักษาศีล แล้วก็ สองคนกับอาจารย์ชนรัตน์ก็คุยกันว่า ก็ไหนๆเราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก็ จะไม่ทานเนื้อสัตว์แหละจะ
อืม
ทานมังสวิรัติตั้งแต่วัน
อนุโมทนา
วิสาขบูชาครับ ตั้งแต่วันวิสาขมาก็ ทานมังสวิรัติมาตลอด
แล้วชีวิตอาจารย์ทุกวันนี้กับตอนที่อาจารย์ยังดื่มเหล้าตั้งวงอ่ะ อาจารย์เปรียบเทียบกัน มันเปลี่ยนไหมคะในความรู้สึกของอาจารย์
มันเปลี่ยนไปเยอะนะ
ค่ะ
รู้สึกมีความสุขขึ้นเยอะเลย ความสุขความ อิ่มเอมความมันสุขข้างในสุขแล้วก็
อืม
เรื่องว่าวุ่นอะไรก็ไม่ค่อยมี คือเราไม่ค่อยได้ไป เฮฮาหรือว่าไม่ได้ไปออกอะไรมากนะ
ค่ะค่ะ
เราก็จะเบาตรงนั้นไปแล้วก็จิตใจเราก็จะ มีแต่ความสุข แล้วก็มันจะไม่มีอะไรมารบกวนคือสมาธิเราจะดีขึ้น
อืม
นะจิตเราจะไปใฝ่ทางกุศลมาก
อืม
คือมันอยากจะทำบุญอย่างเดียวเลย จิตอะตอนนี้นะ คือมีบุญที่ไหนก็จะไปทำ
อาจารย์คะแล้วในการที่อาจารย์มาฝักใฝ่ในบุญอย่างเงี้ยบุญกุศลเนี่ยอาจารย์เชื่อว่ามันมีจริงหรือว่ามันได้ส่งผลกับหน้าที่การงานหรือกับสังคมรอบตัวอาจารย์บ้างไหมคะ
ก็มีเพราะว่างานที่ทำก็สำเร็จ ด้วยดีแล้วก็ได้รับความร่วมมือดีมาก จากนักเรียนก็ดี
ลองยกตัวอย่างสิคะว่าเดิมมันเป็นยังไงแล้วก็หลังจากที่มา ทุ่มเทในการสร้างความดีสร้างบุญกุศลเนี่ย มันเปลี่ยนไปยังไงที่ว่าได้รับความร่วมมือค่ะ
ครับก็คณะครูก็ตอนแรกๆก็ จะเป็นกลุ่มเป็นพวกเป็นอะไรเงี้ยไม่ค่อยหวังดีต่อกัน
อืม
ตอนหลังๆมานี่พอเห็นผมก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
คือดีขึ้นน่ะคือเขามองเรา
ค่ะ
ดีแล้วก็เขาบอกว่าหน้าตาเนี่ยแจ่มใสขึ้น
อืม
นะ
ค่ะ
เขาก็ คือการปฏิบัติต่อเราเนี่ยของเขาเนี่ยมีรู้สึกว่าจะจริงใจมากขึ้น
ค่ะ
การยิ้มแย้มการปฏิบัติการช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ดีขึ้นนักเรียนก็ไม่ค่อยดื้อ
แล้วกับ อืม
นักเรียนก็ พูดง่าย
ค่ะ
นะครับเขาฟังเรามากขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อน
ค่ะ
เราพอพูดมาเนี่ยคุยแทรกเลย ตอนนี้เวลาเราพูดเนี่ยเขาฟังดีมากเลยครับ
ค่ะ ถามอีกคำถามหนึ่ง